สจเบอร์หนึ่ง
โรคว่ากันว่ากัน
ขอบคุณครับ
ได้เลยได้เลยได้เลย
ในเมืองยา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่นเลย
เอ่อเมื่อเช้าก็ พอดีมาก็เห็นว่ากลัวว่าตลาดจะวายซะก่อนก็เลยเดินเข้าไปนะครับตอนนี้ก็มากับทีมมาเริ่มต้นใหม่นะครับก็ดีครับ ก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนครับ พี่สาวสวัสดีครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงผมนิรันดร์ จินดานาคผู้สมัครนายกอบจสงขลาพรรคประชาชนครับเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งครับผม วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ฝากกันนะครับนะครับผมขอบคุณครับพรรคประชาชน ครับ ฝากกันนะครับผมวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับนะครับนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง ตรงนี้เรียกตลาดนัดบ้านด่านนะครับคนจะเยอะมากนะครับ มีทั้งของสดมีทั้งอาหาร นะครับพื้นถิ่นนะครับมากมาย นะครับ แต่ก็ด้วยระยะเวลาน่าจะไม่เกินสองชั่วโมงครับ คนก็จะวายเราก็เลยมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนครับวันนี้ ฝากด้วยนะครับนะ นำมานะผมนายกเบอร์สองกับสจเบอร์หนึ่งบางลีปีนนะนะครับ เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะครับนะเข้าคูหาการนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง บางวันนี้ครับผมลงนายกอบจสงขลาพรรคประชาชนครับเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง
เราชอบคนรอเรา เราชอบคนรอ
เออขอบคุณมาก ปันปื้อ
เราชอบคนรอ
อ๋อปันปื้อ รอเลือกด้วยนะ
รอเลือกเลือกด้วยใช้ห้ามด้วย
เลือกด้วยเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง
ครับขอบคุณมากกัน
รอเพื่อเลือกอ่า
เลือกไม่ไม่ไม่เลือกเราเลือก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 ใจเดียวถ้าจบแค่จบจริงเลย ทำแล้วกันแล้วถ้าจบแล้วจบเลย
อ๋อ ได้ ถึงชอบแล้วยังนี้
จบแล้วจ้าโดนโดนใจมาแล้วจ้า
ชอบแล้วจ้า โดนใจมากเบอร์สองนะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งมาขอบคุณมากนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ฝากด้วยนะคะเลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะครับนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งครับนะน้องอยู่เขตไหนครับ อ่านี่นะพอดีเลยขอบคุณครับ โรงเรียนเปิดไหมลูกวันนี้ เอ่อแล้วยังไม่ไปเหรอ อ๋อครับครับ ครับ นะอย่าลืมนะ ไม่ไม่แล้ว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 เมื่อกี้นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งขอบคุณมากสวัสดีครับนะ เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาผมลงนายกอบจสงขลาพรรคประชาชนเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะฝากด้วยบังลีฟีนนะครับนะเมื่อกี้เจอกันแล้วยิ้มหวาน ขอบคุณมาก ครับขอบคุณครับ เออ ฝากอีกที่นะพอดีมาสจเบอร์หนึ่งนะครับบังหลีฟินนะครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กับเบอร์หนึ่งกับว่ากันครับ
มา ไม่เบอร์สองนายกนิรันดร์ อ่าเบอร์หนึ่ง
จำได้ไหม ร้านวันหนุ่ยกว่าช่วยมั่งเลยเบอร์หนึ่ง หนูชีบอกละไมอ่ะไอ้อะไรเลย
นี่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 นะ
นายกเบอร์สองนะ
อ่ะนายกผมเองเบอร์สอง
อ่าเลยนายกเบอร์สอง
อ่าสจเบอร์หนึ่ง
เราเบอร์หนึ่ง อ่ะพี่หนุ่ยกว่าก็ขึ้นมาติดตัว
นะ
เออ
ฝากด้วยนะไปได้นะ หวัดดีครับ
ว่ากันนะครับ
นะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับ
นี่ตับขั้วบ้านเราใช่ไหม นะครับนะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง
ว่ากันครับ
เมื่อกี้สจ
ครับ
เบอร์นี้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 เลย นี่เบอร์นิ่งเลยนะครับนะ
นายกเบอร์สองกับโจเบอร์หนึ่งครับว่าด้วยกัน
อ่าสจเบอร์หนึ่งขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากอีกทีนะ นะครับนายกเบอร์สอง
โจเบอร์หนึ่งกับว่ากันครับ
อีกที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 นะครับเมื่อกี้มาไม่มีสจนะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับนะ อ่าวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์พี่สาวสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับก็อยากแนะนำตัวเองนิดหนึ่งผมลงนายกอบจสงขลาพรรคประชาชน
ครับ
นะเบอร์สอง
โจเบอร์หนึ่งครับ
นี่สจเบอร์หนึ่ง
ว่ากันครับ
ครับนะบังลีฟิน
ครับ
เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับผมขอบคุณครับ
ไอ้นี่อยู่แก่บ้านในบ้านบ้านเอกก่อน
โอ้ครับ
ใจจันยุทธสอง
อ๋อ
พี่น้องกัน
อ๋อพี่น้องกันขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อครับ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 
พี่บ่าวฝากกันนะครับนะผมลงนายกอบจสงขลาพรรคประชาชนเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งครับผม
ครับครับ ครับครับว่ากันนะครับ นายกเบอร์หนึ่ง ครับ
ครับ ฝากด้วยนะครับวันที่หนึ่งกุมภานะครับนะ นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งขอบคุณครับ ฝากกันนะครับพี่บ่าวนะนายกเบอร์สองเมื่อกี้เดินมาไม่มีสจตอนนี้มีสจเบอร์หนึ่งนะสจเบอร์หนึ่ง ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาวัดดีกันนะ นะครับสวัสดีด้วยครับผมนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง ครับผมเลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับผม ขอบโทษครับโทษครับโทษครับ ฝากด้วยนะครับนะฝากฝากด้วยนะฝากด้วยนะโอเคครับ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 
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับนะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง นะครับ นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งครับผม มาโทษกับผม ลงนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์สองนะครับนะสจเบอร์หนึ่งนะเลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับผมขอบคุณครับ พี่บ้าพักนะ เมื่อกี้มาไม่ไม่มีสจนี่สจเบอร์หนึ่ง
ได้ละไงอ่ะ
อ่า
ไปไปร่มกาป่ะ ว่ากันว่ากัน
อ๋อผักนี่ชอบมาตั้งนานแล้ว
นายกเบอร์สอง
อ่า เขายุบแล้วกับผักนู้น เลยมาเดินต่อกับพรรคประชาชนนะก็โอกาสพรรคประชาชนสักคนนนนี้ นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับ เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภา นะมานะเมื่อกี้มาไม่ได้แนะนำสจตอนนี้สจเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งครับ
นายกเบอร์สอง
ฝากำลังฝากำลัง
นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผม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 
อ๋ออ๋ออ๋อผมผมขอบคุณค่ะขอบคุณอ่ะ
ผม ขอบคุณครับผม
เห็นนะขอบคุณค่ะ
ผมนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์สองนี่สจเบอร์หนึ่งนะฝากด้วยนะครับวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ขอบคุณครับขอบคุณมาเห็นหน้าแล้ววันนี้ครับ นะเมื่อเมื่อกี้มา ไม่มีสจมาฝากสจเบอร์หนึ่งกันนายกเบอร์สองนะครับนะ
ว่ากัน
ส อ่าโอเคโอเค วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภา นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งเมื่อกี้มาไม่มีสจ นะครับนี่สจนะครับบังลีฟีนเบอร์หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะฝากด้วยนะสจเบอร์หนึ่งกับผมนายกเบอร์สองนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก มาฝากด้วยนะครับนะผมลงนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์สองนี่สจเบอร์หนึ่งนะมานะเมื่อกี้นะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง
แหละเดียว
บอกงานเลย เชื่อกันนะนายกเบอร์สองนายกเบอร์สอง
เมื่อกี้ผมมาไม่มีสจนี่ตอนนี้มาแนะนำสจกันเบอร์หนึ่งกับผม
เชื่อกันเชื่อกันครับ
ร้านนี้บอกว่าถ้ากินแล้วไม่อร่อยเอากล่องมาคืนได้นะครับ อ่า <laughs> ขอบคุณมาก เมื่อกี้มา ไม่มีสจตอนนี้สจเบอร์หนึ่งนะฝากด้วยนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับนะ
ครับ
ขอบคุณครับโอ้ยรวม มะขามนี้ข้อใหญ่มากนะครับ เออนะ ซึ่งใหญ่มากจริงๆนะครับหนึ่งอันเนี่ยแกงส้มได้หนึ่งหม้อเลยนะครับ
จังหวัดไหนนายกหล่อแนะนำหน่อยค่ะจังหวัด
อืม ก็น่าจะสงขลาแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากด้วยนะเมื่อกี้มาแต่นี่ซ่อจอเบอร์หนึ่งนะครับนะซ่อจอเบอร์หนึ่ง การจราจรติดขัดนิดนึงครับช่วงนี้นะครับ เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภา ฝากกันนะครับนะ
ครับผม
นะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งผมฝากด้วยนะครับผมลงนายกอบจพรรคประชาชนกับผมนะ เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภามีบัตรสองใบนะครับ นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับติดบ้าฝากกันนะครับนะ ผมลงนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์สองกับสจเบอร์หนึ่ง ไปไปใช่ใช่เราไม่ต้องเข้าซอยแล้วครับเมื่อกี้เราเข้าไปแล้วตรงไปเลย
เอาไข่ครอบ เดี๋ยวหนูจะซื้อไข่
สวัสดีครับผมลงนายกอบจทุ่งข้าพรรคประชาชนเบอร์สอง
ว่ากันนะครับเบอร์หนึ่งครับมาช่วยลูกพี่เนี่ย
สจ เบอร์หนึ่งนะ เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภามีบัตรสองใบนะครับนะเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับ
พรรคประชาชนนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมก็อยากแนะนำตัวเองนิดหนึ่งผมลงนายกพรรคประชาชนเบอร์สองกับสจเบอร์หนึ่งนะ
ครับสวัสดีครับ
เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภามีบัตรสองใบ พี่บ้าวยังมีมือหลับเลยไหม ผมส่งในมือเลยนะ
ได้ครับได้ครับผมครับครับผม
ว่ากันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
นายกเบอร์
นะ
ครับผมครับ
สองครับ
นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งเลือกตั้งวัน
ครับผมได้ครับได้
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะครับนะนะครับ ฝากด้วยนะครับนะไม่รบกวนนะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งเลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะครับมีบัตรสองใบ ฝากด้วยนะครับนะผมลงนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์สองกับสจเบอร์หนึ่งนะครับ เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภา ไม่รบกวนครับว่างตรงนี้
ว่ากันนะครับนายกเบอร์สอง
ครับ นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง มาวัดดีครับวัดดีครับ ฝากกัน
เขียนเบอร์สองก็ได้
เบอร์สองเขียนเบอร์สองก็ได้ครับเขียนเบอร์สองเขียนมาในใจเลยนะ นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งครับผมเลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะครับนะ กาเบอร์สอง พี่จ้าวัดดีครับไม่หลบกวน ขายไปเลยนะฝากนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งกันครับผม นายกประชาชนเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะครับ สวัสดีครับพี่เจ้า
ว่ากันนะครับ
นะ
นายกเบอร์สองครับ
นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับ
พรรคประชาชนนะครับ
พรรคประชาชนเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะครับ เน็ตไปบอกพวกนู้นเวลาแจกพี่ไม่รู้ว่าใครได้รับแล้วบ้างมันห่างไปนะครับฝากด้วยนะครับนะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับ นะครับ
ไม่แจกไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แต่ว่าพี่บางคนก็ไม่ได้รับอันก็เลยไม่รู้ว่ายังไงนะครับ มาวัดดีครับ ได้แล้วนะผมลงนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์สองนะฝากซ่อจอกันเบอร์หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่จ้าวัดดีครับ ผมก็อยากแนะนำตัวเองนิดนึงผมลงนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์สองซ่อจอเบอร์หนึ่งนะ
ว่ากันนะครับ
เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ไม่แจกเลย
นะครับ นะ
อะไรเหล่า
มาวักด้วยนะครับผมลงนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์สองครับผม
ว่ากันนะครับนายกเบอร์สอง
สจเบอร์หนึ่งนะ
รถจอเบอร์หนึ่งนะครับว่ากันนะครับ
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาไม่รบกวนนะครับวางตรงนี้นะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับ เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภา พี่เจ้าฝากกันนะครับนะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งครับ
กันนะครับปักประชาชนนะครับ
เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะครับนะ ให้โอกาสพรรคประชาชนสักทีวันนี้นะครับผม นะครับฝากกันนะนี่ผมเองนะครับเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากด้วยนะเจ้านะได้แล้วนะ
ว่ากันนะครับ
ครับผมนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ
นายกเบอร์สอง ครับ
นี่ขนมมันนี่ขนมอร่อยมากนะครับนะ
นายกมาเองครับวันนี้
ยิ่งถ้าเกิดไม่มีหัวกะทิเนี่ยมันจะทำให้มีกะทิมันก็ให้ทั้งหวานทั้งเค็มนะฝากกันนะ คนละภาคกัน
คนละปักครับ
นะครับอันนี้ผมพรรคประชาชนครับ
ปักประชาชนนะครับ ว่ากันนะครับ
นายนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับนะ
เล่นนโยบายเลยอะไรครับ
นะ คนละพรรคคนละพรรค อ่ะ อ่านั่นเองครับผมสับสนนิดนึงอ่าสับสนนิดนึงวันนี้ เนื่องจากว่าพรรค อ่าเลขนายกกับเลขสจบางที่คนละเลขกัน ก็เลยว่าต้องแลดีๆนิดนึงนะครับ
คนละปัก
อ่าไม่ไม่คนละพรรคกันครับเพราะมันพรรคประชาชนพรรค
คนละปัก
พรรคก้าวไกลเดิมที่นะที่ทุกยุบเนี่ยนะกับผมนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะเสาร์ที่หนึ่งกุมภา
ว่ากันนะครับนายกเบอร์สองรจเบอร์หนึ่งครับปักประชาชนครับ
เขาเรียกว่าข้าวหมก เอ่อ
ใจคนจน
ข้าวหมกไก่นะครับฝากกันนะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับนะสจบางลีฟินเบอร์หนึ่งคนนี้จะมีบัตรสองใบ ครับใบนายกเลือกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับนะขอบคุณครับขอบคุณครับ นะ สวัสดีพี่บ่าว ผมเองก็อยากแนะนำตัวนิดหนึ่งผมนิรันดร์ จินดานาคนะครับนะ
นี่นักการเมืองเพ่นี่
อ่า
ชอบการเมืองเพ่
หนักชอบการเมืองพอดีเลย ผมเป็นคนเชิงแท้กับกระแสสิน พอเป็นครูแม่เป็นชาวนานะก็เลยว่าอาสามาลงนายกอบจพรรคประชาชนนนี้เบอร์สองพรรคสจกันเบอร์หนึ่ง
ว่ากันนะครับ
ครับ ครับ
นี่ได้เห็นตัวจริงเสียงจริงอยู่
ครับตัวจริงเรื่องจริง
ของผมอยู่เขตหน้าทับด้านนู้น
อ่าหน้าทับกะเอ๊ะหน้าทับหน้าทับนี่
นะครับไอ้เกตสามเกตสามเหมือนกัน
อ่าเขตสามเขตสามเหมือนกัน
เขาก็หาเสียงกันอยู่
อ่าไม่ปลื้อกับเป็นประชาธิปไตยนะกับภาคพิจารณาด้วยละกันแต่ด้วยความตั้งใจของพรรคประชาชนกับเราจะเข้าไปทำการเมืองที่โปร่งใสนะอันนี้เหลืองสำคัญมากเลยครับ
สีแดงไงที่ซอมเมอร์
อ่า ยุ
สีแดงนะจังเลยป้าป้านู่นมามั่งเลยป้าวันแกแกเลือกตั้งป้า
อ่า นี่ กับ
ที่อ่า
อ่า วันที่สิบนี่กับคุณธนาธรมาจะหน้านะถ้าจัดเวลาได้เวลาห้าโมงครับผม
ครับครับครับ
ขอบคุณมากๆ จะนาซี่เอิญมาอยู่เตพี่น้องประชาชนเลยให้โอกาสนะไปล่วงนะขอบคุณมาก ผมเป็นผมเป็นคนธรรมดานี่ครับนะแต่ก้าวถึงได้ก้าวถึงง่ายครับผม ฝากด้วย นะฝากกันนะครับนะมากินน้ำเจ้าทุกวันนะนะ
ไม่ไปบางวัน
บางวันบางวันฝากกันนะกับผมนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับ มังวันดีครับวันดีครับ ผมก็อยากแนะนำตัวผมนิรันดร์ จินดานาคนะครับนะ ก็เป็นคนสงขลาคนขับสมุทรสติงพลาครับ กับแม่ก็เป็นชาวนาเหมือนกันกับผม ก็เลยว่าข้อโอกาสนี้ ลงนายกอบจกับผมนะ วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งคนนี้ไม่ใช่ว่าอาทิตย์นะครับนะ นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งขอบคุณครับสจบางลีฟีนครับผม พักด้วยนะครับนะครับผม
ดีครับ
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งขอบคุณครับขอบคุณครับ ลูกบ่าวเรียนหนังสือไหมวันนี้ เรียนนะเลือกตั้งได้แล้วใช่ไหม ได้ยัง
ได้เลย
อายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบแปด
แปด
ยังเราสิบห้าอีกครับ
เอาสิบห้า อ่าสิบเจ็ดไม่เป็นไรฝากที่บ้านนะนะว่าให้โอกาสพรรคประชาชนสักครั้งหนึ่งคราวนี้นะเอาพี่ลงนายกอบจสงขลาพรรคประชาชนเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะ นะครับ ฝากที่บ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ พรรคประชาชน รู้จักใช่ไหม เออจากพรรคก้าวไกลที่เพื่อนเขายุบนะนะครับ ครับ
ใส่ขากลางขวาแกเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อนี่เลยนี่
อ๋อตัวหนอ
ครับมันเกิดอุบัติเหตุการทำงาน
อ๋อครับผมอ๋อครับ
ครับครับ
อ่า
ว่ากัน
สวัสดีครับฝากกันนะได้รับแล้วใช่ไหมครับผมคนนี้เลือกตั้งวันเสาร์ ที่หนึ่งกุมภามีบัตรซ่องใบ บัตรนายกเลือกเบอร์สองซ่อจอเบอร์หนึ่งนะ มาสวัสดีครับ ค่ายดีไหม อันนี้เป็นอะไรนี่ โอ้ไข่ปลาโอ้ไข่ปลาตาเดียวครับผม
นายกไงนี่
ผมลงนายกครับ
เออ ตามทุกปีแล้วมาอยู่นี่เลยเออ
นะ ฝากกันนะ
อ่าแล้วอยู่ไหนอ่ะ
นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง
เออกับกับ
นะวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ไม่ไม่อยู่บ้านเราเลยอยู่ไหนนี่
อยู่บ้านเรา
สวัสดีครับ ผมลงนายกพรรคประชาชนนนี้นะเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภา ก็ประธานตัวผิดผมแสคิดหนึ่งมาครับผมลงนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์สองกับสจเบอร์หนึ่งนะฝากด้วยนะครับนะวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีบ่าวฝากกันนะครับผมครับ
ครับผมครับครับครับ
ครับ มาค่ายดีไหม โอ้ค่ายได้อยู่นะผมมันลงนายกอบจพรรคประชาชนสงขลาครับนะ
เนี่ยเนี่ยนะถ้าใครไปทำคู่ให้ใหญ่นำตัวมาจะต้องเลือกไอ้จัง
ครับ โอ้
อืม
บ้านอยู่ไหนอ่ะพี่นะ
เอาบางเนาะ
อืมบางบางนี่คือนา
หน้าทับ
น้ำท่วมเยอะครับ
ตับ
เอ่อท่วมข้างหรือว่าท่วมท่วม
ไม่ท่วมไม่ได้แบบนั้นหรอกแล้วไม่ได้ว่า
เวลาหน้าฝนเนี่ย
โอ้แสดงว่ามันเป็นท่วมครั้งเนาะ
ตรงกลาง
เดี๋ยวบรรพือได้ประสานกับท้องถิ่นก่อนและในการดำเนินการตรงนั้นนะนะครับนะกับผมฝากด้วยนะนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งกลับมาครับผมเลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ไอ้นู้นมันติดติดคิดอ่าบังอับดุลเลาะห์นะ
ครับ
อับดุลเลาะห์แต่เบอร์นึงเหมือนกัน
ไม่ปลือกับ
ถึงกับอะไร
คือแต่ว่านายกนี่คือคือ คือกันตามเบอร์
เบอร์สองได้ต่างจังหวัดสงขลาครับ บ่าวฝากกันนะครับ นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะสวัสดีครับ เม็ดเม็ดมือแล้วครับผมนะ
อ๋อเจอกันครับ
นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง ปีศาฝากกันนะครับนะเลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะครับนะ นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง ปีศายังมีมือเลยไหมก็ตัวที่นะครับนะ นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งเลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะพี่เจ้านะตัวที่ตัวที่ผมใช้ในนี้ก็ได้นะครับผมนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งเลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์กลับมานะนะครับ
ว่ากันนะครับ
สจเบอร์หนึ่งครับผมในเขตนี้นะมาฝากกันกับผม
ที่ยกมือไหว้แล้วกับ
ครับไม่ปือกับไม่ปือ ฝากด้วยนะครับนะนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งได้รับอะไรยัง
กับว่ากัน ปักประชาชนนะ
ยังไม่ได้รับที่นะครับขอบคุณครับนะ เลือกตั้งอีมอดแล้ว
นั่นแหละอีมอสแหละอีมอสเลย
โอ้
แต่ขนมเอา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 
ไม่ไม่ปลือกับมานะ ฝากกันนะ
จ้ะ
นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะครับนะคนนี้เลือกตั้งนะครับ
เอาจ้ะ ปลาไปจิ้ม
ขอฝากให้ไปจิ้ม
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เลือกด้วยนะขอบคุณมาก
วันหลังไปมาอุดหนุนกันแล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากมาก
ด้วย
นะครับร้านเอ่อเขาเรียกว่าขนม
ขนมลูกโดนค่ะ
ขนมลูกโดนนะครับนะขนมลูกโดนนะครับมาให้พี่สาวให้ไปชิมนะครับก็ทั้งร้อนทั้งมะพร้าวนะครับอร่อยมากนะครับ
ไปว่าตัว
สวัสดีครับ
นี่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 ที่บ้านที่บ้าน
โอ้ผมลงนายกอบจครับนะฝากกันฝากทีมงานกันฝากซ่อจอกัน สวัสดีครับ ฝากด้วยนะนะครับเบอร์สองนะสจเบอร์หนึ่งพี่เจ้าได้หรือยัง ได้แล้วนะฝากด้วยฝากด้วย มา
ได้แล้ววันนี้
ได้แล้วฝากด้วยนะ
ค่ะ
โอ้นี่อย่างนี้เขาเรียกกระเป๋าตังค์เลยนะเพราะว่ามีตังค์
ค่ะ
เออ ส่วนส่วน ส่วนของผมนี่เขาเรียกกระเป๋าบัตรนะเพราะว่าไม่มีตังค์นะครับ นะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ผมมาหาเดียวไอ้สุริยัน
อ่า น้องบ่าวน้องบ่าว
อ่าครับมันบอกไว้แล้ว
เออ มันบอกไว้แล้วนะฝากกันฝากกันนะโอกาสประชาชนทางคนนู้นนี่ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับได้รับหรือยังยังนะนะครับ ผมลงนายกอบจประชาชนนะเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งนะ บ้านอยู่เขตนี้ไหมครับอ่าวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะ เข้าคูหากาเบอร์ เบอร์สองไอ้ย่า ดีใจมากเลยจำไหม นะครับนะ ตอนนี้ผมไปนอนถึงฟันเลยตอนนี้เข้าคูหากาเบอร์สองนะ
ได้ครับ
สจเบอร์หนึ่งสวัสดีครับพี่บ่าวนะนี่ใครอีมอดแล้ว
ค่ะอยู่มอสแล้วค่ะ
กิโลต่อวันนะ
ต้องกินจิ้มก่อน
สี่สิบโล
พอดีพอดีซื้อไม่ได้เลยช่วงนี้พอพอจ่ายเบียร์มีปัญหา
ค่ะค่ะเข้าใจเข้าใจ
อันนี้อันนี้นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อีกที่อีกที่อีกที่ติดบัตรด้วย ขอบคุณมากๆเอามา
มามา
เออมามาถ่ายด้วยกันมาถ่ายด้วยกัน
ผู้ตรวจการ
สวัสดีครับ
น้องยืนไหมน้องน้อง
ขอบคุณมากๆนะ
น้องยืนไหม
เจอได้นะอ๋อ
ผมเชิญนิรันดร์ จินดานาครับผม
โอเคครับ
นิรันดร์ จินดานา
ฝากพรรคประชาชนด้วยนะครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องจากไหนครับเนี่ย
ผมเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจการเลือกตั้งครับ
โอ้ จากไม่ถึงมาตรวจเรื่อง
อ่าเนี่ยเรื่องการหน้าที่ไม่เป็นเนี่ยครับความเรียบร้อยได้ขนาดนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
ที่เราชา
ใช่ครับพี่นี่ก็เรียกข้าไปนู่นเรา
ไม่ถึงว่าเล่ตัวตัวไป
ตัวไปของจังหวัดสงขลา
อ๋อ ก็ดีเหมือนกัน จริงๆ แต่ว่าถ้าถ้าไม่พอกบาทนั้นอาจจะพอไปไล่ดีๆแต่ว่าถ้าไม่พอกก็ลำบากลาว
ลำบากเรากัน
เรา
การตามา
เออตามาลาวนะเออเข้าใจน้องเออนะให้กำลังใจ
ก็ให้โชคดีนะครับนะ
โชคดีคือปักเปลี่ยน พยายามตีสุดอยู่แล้ว
ครับผม
ไม่ให้มีปัญหา
อ่า
เรียกว่าธรรมนาก็มีอารมณ์กัน
อ่า
ทีก็ขึ้นไปเล้งว่าบางทีมันต้อง
อ๋อ
นะ
ได้
เรียกว่ามีอารมณ์กันก็เลยบอก ต้องดึกว่าเดี๋ยวเล้งไง
มันไม่มีความชัดเจนได้เนี่ยครับ
นะฝากขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
ดีครับ
สวัสดีครับได้รับหรือยังได้รับแล้วนะฝากนายกเบอร์ เบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง พี่ สื่อไม่ได้เลยว่างนี่พอสื่อถึงก็กลายเป็นเรื่องเงินล่ะโดยเฉพาะพรรคประชาชนนี่สื่อไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวไม่ได้เลย
สวัสดีครับ นะอย่าลืมเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะ
ได้บัตรเลยใช่ไหม
นะอ่าการนายกเบอร์ เบอร์สองขอบคุณมาก นะ หยอกหยอกนะจะได้จำได้มาวันนี้ครับใครมดอะไรยัง
ค่ะ จ้าจะหมดแล้ว
มดแหละนะเออฝากนายกเบอร์สองกันนะ
ค่ะ ค่ะ
สจเบอร์หนึ่งนะครับนะ
โยบอยอิทโยบอยอิท
เลือกตั้งวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะครับ
บอกกันน้องบอกมาไปคิดถึงนะ
อ่านี่นายกนี่นายกนายก
สวัสดีครับ
ค่ะเราอยู่ไอ้นี่
ตัวดานามาละมายะตัว
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ได้ละไหมนี่
เหมือนกัน
แล้ว
ได้แล้วลูกอันนี้โบราณ
เหมือนกัน
แล้วเบอร์หน้าใกล้กันมากเลย
ลูกเวทลูกเวทลูกเวท
แวบแวบแวบ
โอ้วัน
อาว่าก็ขึ้นมา
ผมว่าหน้าคล้ายกันมากเลย
แวบเลยลูก
นั่นเนี่ย
นั่นเลยร้านนี้
มีมีคนเคยตักพิษไหม
มาคนนี้ใครจับพิษ
ไม่ อ๋อ
ผมผมก็มีลูกแฝดนะผมก็ลูกแฝดอยู่ครับ
ว่ากันนะ อ่า
นั่นลูก
ใช่ผมมีลูกแฝดอยู่
นะ
เวลาใครใครปลงกันไหมลูก
ฮะ
เวลาใครอะไรปลงกันไหม
ไม่ ไม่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 
เออ
นี่จะปลงกันได้หรอก
อ๋อเหรอ
โชคดีนะลูกนะ
ครับ
โชคดีได้นะลูกนะ
ได้ครับ นายกนายกเบอร์อะไรแล้วมาเดี๋ยว
เด็กเด็กผมเดี๋ยวผมต่อยมวย
เอาเอามา
เดี๋ยวลูกมือเยอะเดี๋ยวนะลูก
ไม่ก็เจ๊ผมไม่ไม่ได้เจ๊
ได้นายกเบอร์สองนะสจเบอร์หนึ่ง ว่ากันนะครับมานะปิดดาวว่ากันนะครับ
กันนะครับ
นายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่ง
ว่ากันนะครับปักประชาชน
นะ
ให้ประชาชนทำงานเล่มั้ง
อ่าครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ปิดดาวสวัสดีครับ ว่ากันนะ
กันนะครับ
นายกเบอร์สองนะครับนะสจเบอร์หนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากด้วยนะ เลือกวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะครับนายนายกเบอร์สองสจเบอร์หนึ่งตอนนี้
เดี๋ยวพี่นิรันดร์ปิดไลฟ์นิดนึงว่าวันนี้เรามาเดินที่ตลาดแล้วค่ะ เรากำลังจะเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ขอบคุณทีมงานขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ติดตามนะ ผมตื่นตั้งแต่ตีสี่นะครับรีดเสื้อ เตรียมตัวนะครับออกมาทำงานนะครับวันนี้มาที่ตลาดบ้านด่าน
บ้านด่าน
นะครับตลาดบ้านด่านนะครับยังไงฝากนายกเบอร์สอง นะครับสจเบอร์หนึ่งทุกเขตทุกคนของสงขลาเว้นแต่นาหม่อมนะครับเว้นแต่นาหม่อมกับ สทิงพระที่สจเบอร์สอง นายกเบอร์สองนั้นเลือกได้ทั้งจังหวัดนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ให้กำลังใจพวกเรา ทั้งประชาชนที่อยู่ในตลาดตลอดเส้นทางทั้งกำลังใจที่มาจาก เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับขอบคุณมากๆบ๊ายบายเจอกัน
เจอกัน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ